เดียร์น่า ฟลีโปเศร้าใจ คู่รักหมากคิม มาทำบุญหวาน ล่าสุดสาวเดียร์น่า ฟลีโปได้ไปทำบุญกับแก๊งเพื่อน โดยมีหนุ่มหมากปริญ สาวคิมเบอร์รี่ และเพื่อนๆอีกมากมาย ถือว่าไปทำบุญใหญ่ในการเปิดศักราชใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลยก็ว่าได้ โดยต้องบอกเลยว่ามีคลิปวิดีโอหนึ่งที่สาวเดียร์น่ากำลังถ่ายคลิปให้กับคู่รักอย่างคู่ของสาวคิมเบอร์รี่และหนุ่มหมากปริญ ขณะเดินโอบกันและพยุงกันเพื่อเดินไปทำบุญต่อนั่นเองค่ะ ซึ่งสาวเดียร์น่าก็ดูถ่ายภาพและคลิปวิดีโออย่างตั้งใจ ซึ่งน่าจะอิจฉาเพื่อนๆที่มีความรักและคลั่งรักกันขนาดนี้ ถ้าสาวเดียร์น่าอยากมีหนุ่มๆเข้ามาดูแลหัวใจ น่าจะเปิดรับหนุ่มๆสักคน อย่างเช่น พระเอกหนุ่มหน้าหล่อผิวเข้มจากทางช่องสาม ไม่ได้ใบ้นะคะว่าเป็นใคร มีชื่อนำหน้าว่ากอไก่ มาดามหัวใจก็ได้นะคะ เพราะดูหนุ่มเกรซก็ชอบ ดี เอ็ม ไปหาสาวเดียร์น่าบ่อยๆ เพื่อปรึกษาอะไรหลายๆอย่าง ก็ให้มาเป็นหนุ่มผู้รู้ใจ ดูแลหัวใจสาวเดียร์น่าก็ได้ค่ะ แต่ก็ต้องยอมรับในความคลั่งรักของคู่ของหนุ่มหมากปริญและสาวคิมเบอร์รี่จริงๆนะคะ ที่ดูคลั่งรักกันมากๆ ยิ่งใกล้จะถึงงานแต่งงานแล้ว ยิ่งคลั่งรักกันเต็มร้อยขึ้นไปอีกจริงๆ สาวเดียร์น่าอย่าเพิ่งน้อยใจไปนะคะ เดี๋ยวรอหนุ่มๆเข้ามาจีบเพิ่มเติม เลือกเลือกนิดหน่อย แต่หวังว่าให้เลือกหนุ่มกอไก่นะคะ ขอขอบคุณ Instagram เดียร์น่าฟลีโป คิมมี่ underscore คิมเบอร์รี่ และหมาก underscore ปริน
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชม หรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ